สวัสดีค่ะ วันนี้ อี พี ที่ ห้าสิบแปด แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ รู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ตอบค่ะ ตัวเรานี่แหละค่ะ เป็นศัตรูตัวฉกาจที่ทำให้เราล้มเหลว เรานี่แหละค่ะ เป็นศัตรูตัวฉกาจที่ทำให้คนอื่นเขาไม่รัก ไม่เอ็นดู แล้วมันไม่ได้เกิดจากใครนะคะ มันเกิดจากการกระทำของเราล้วนๆค่ะทุกคนนะคะ แล้วถ้าชีวิตเรานะคะ มันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จหลักๆก็ไม่ได้เกิดจากใครทั้งนั้นหรอกค่ะ ตัวเราเองเป็นศัตรูที่ยิ่งใหญ่นะคะ ที่สุดของตัวเราเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่น้อยจะมาเล่ารายละเอียดให้เห็นไปเลยว่าศัตรูที่แท้จริงก็คือจุดที่เราไม่รู้ว่าไม่รู้ทำยังไงให้รู้คะ ใช่แล้วค่ะ ก็รับฟังคนอื่นบ้างนะคะ แต่การที่เรายึดมั่นถือมั่นนะคะ ในตัวเอง มันก็ดีอยู่แล้วนะคะ ถ้ามันทำให้เรารวยได้ เรารวยเป็นดาราไปแล้ว ถ้ามันทำให้เราสำเร็จได้ เราสำเร็จไปมากกว่านี้แล้ว จริงไหมคะ เราไม่แช่อยู่แค่นี้ หรือไม่ได้ถดถอยแบบนี้หรอก ถูกปะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะคะ รับฟังคำแนะนำดีๆของคนอื่นบ้างนะคะ ฝึกสมองให้แยกแยะให้ได้นะคะ ระหว่างคำว่าติเพื่อก่อหรือโดนด่าแบบตรงๆให้ได้นะคะ อย่าไปตีความเหมือนกันไปซะหมดนะคะ ว่าเขาด่าเราอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ไปฝึก ฝึกแล้วก็ฝึกนะคะ ให้เราอะฉลาดให้พอรู้เท่าทันตัวเองนะคะ ให้มากพอแล้วถ้าฉลาดพอแล้ว รู้เท่าทันตัวเองมากพอแล้วนะคะ ไม่มีหรอกค่ะที่จะไม่สำเร็จในชีวิตนะคะ ไอ้ความรู้ที่หลายๆคนพูด บางทีก็อวดรู้นั่นรู้นี่อ่าค่ะ แต่ทำไมไม่สำเร็จคะ เพราะเขาไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงไงคะ โอเค อี พี นี้พี่น้อยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ